ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับลุงตั่นอีกเช่นเคยนะครับ ก็มีสูตร หวยดีๆมาฝากนะครับ วันนี้ก็ จะมานำเสนอนะครับ สูตร เด่นล่างนะครับหวยรัฐบาล นะครับ ก็ถือว่า ได้ทำมา หลายสูตรนะครับ สูตรไหน หลุดไปนะครับก็จะปรับปรุงนะครับหรือว่าเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ ก็ทดลองทำ หลายๆสูตรนะครับสูตรนี้ก็เข้ามา 4-5 งวดแล้วนะครับ ก็มา ลุ้นนะครับต่อไปนะครับว่าจะเข้าต่อไหมนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันครับ เดี๋ยวจะให้ดู สถิติย้อนหลังนะครับ ก็คือประมาณ4 งวดนะครับว่า มันเข้ายังไงนะครับลักษณะการทำสูตรนะครับ ก็ อันนี้เป็น2ตัวล่างนะครับอันนี้คือ2ตัวล่างนะครับงวดที่ออก58นะครับอันนี้ก็3ตัวหน้านะครับครั้งที่1ครั้งที่2อันนี้3ตัว ท้ายนะครับครั้งที่1ครั้งที่2นะครับ การคำนวณนะครับก็คือ ตัวแรกนะครับก็คือตัวนี้นะครับ หลักหน่วย เลขท้าย2ตัวนะครับบวกด้วย หลักร้อยนะครับ เลขหน้าครั้งที่2บวกด้วยหลักร้อย เลขท้ายครั้งที่1นะครับ ก็คือ8นะครับ8บวก5บวก2นะครับก็จะได้ ได้15เนาะ4 5 6เนาะ4 5แล้วก็6นะครับผลนะครับ ผลหวยนะครับผลหวยก็คือออก47นะ ออก47นะครับก็เข้า4เข้า4นะครับ งวดถัดมานะครับ ล่างออก47แล้วนะครับ เลขหน้านะครับ ตัวนี้ก็คือ443 389เนาะตัวนี้นะ389เลขหลัง849นะ564นะครับ564นะครับเหมือนเดิมนะครับ จับบวกตาม <coughs> ตำแหน่งครับตัวนี้ก็คือ7นะ7ตัวนี้ก็คือ3 8เนาะ ก็คือ7 3 8นะครับก็จะได้ผลลัพธ์7 8 9เนาะ นะครับ ผลนะครับผลหวยก็คือ ล่างออก92นะครับ9นะครับ9เข้า2งวดแล้วนะ ต่อไป เลขหน้างวดนี้ก็คือ181เนาะ181ตัวนี้ก็789 789 5เลข ท้ายนะครับ101นะ101ตัวนี้ก็664 664นะ จับมาบวกตามตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับก็คือ หลักหน่วยเลขท้าย2ตัว หลักร้อย เลขหน้าครั้งที่2แล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1นะครับ ก็คือ2นะ2บวก7 บวก1ก็จะได้8 9 10เนาะ0เป็น9 9 0แล้วก็1นะครับผลหวย ก็คือ หวยออก ล่าง80นะก็เข้า 0นะตัวนี้ เข้า0นะครับ3งวดแล้วนะครับ งวดนี้ เลขหน้าก็คือ6 6 4 6 6 4นะครับครั้งที่2ก็คือ195นะ523นะตัวนี้นะ5 2 3แล้วก็3 7 7 3 7 7นะ ก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิม0ตัวนี้ก็เป็น1นะแล้วตัวนี้ก็เป็น5นะครับ0บวก1บวก5นะครับก็จะได้6 4 5 6ใช่ไหม ได้6เนาะตัวนี้เป็น5 5 6 7เนาะ ผลหวย <coughs> ผลหวย งวดล่าสุดนะครับงวดวันที่1มีนา ล่างออก55เนาะ55ก็เข้า5นะครับ เข้าหมดเลยนะครับ มาหมดเลยนะครับ แล้วก็3ตัว ข้างหน้านะครับครั้งที่1ก็คือ577 577กับ919นะครับ919เนาะ ส่วนเลขท้าย3ตัว ครั้งที่1ก็คือ748 748ครั้งที่2ก็คือ984 984นะครับแล้วก็หาผลลัพธ์ เหมือนเดิมนะครับกดตำแหน่งเดิมนะครับ หลักหน่วย เลขท้าย2ตัวบวกด้วย หลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่2บวกด้วย หลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่1นะครับก็คือ5บวก9เนาะ บวกด้วย7นะครับ ตัวนี้เป็น21นะ21เนาะ21นะครับก็จะได้0นะตอนนี้ได้0ได้1ได้2เนาะอันนี้ก็เป็น3ตัว มา1ตัว นะครับงวดวันที่16มีนาคม2566นะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่า จะมาตัวไหนนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ ก็ พี่น้องดูสูตรแล้วนะครับก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ลักษณะนะครับลักษณะของสูตรนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็จะ บวกลบ1นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์นะครับ ให้3ตัวนะครับมา1ตัวนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสูตรเด่นล่างนะครับท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ ดูคลิปลุงตั่น โดยไม่ กดข้ามโฆษณานะครับถือเป็นการสนับสนุนช่องนะครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนนะครับในการ ลงคลิปใหม่ๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ